เช้าวันนั้นแสงแดดส่องลอดผ่านพุ่มไม้หนาทึบของป่าลึกเสียงนกป่าขับขานสอดประสานกับเสียงลมพัดใบไม้ไหวราวกับเป็นบทเพลงแห่งความสงบแต่แล้ว เสียงหนึ่งกลับดังขึ้นอย่างกึกก้องฉีกบรรยากาศเงียบสงัดออกเป็นเสียงหยุดเดี๋ยวนี้ เสียงตวาดของตำรวจที่กำลังปฏิบัติการจับกุมดังสะท้อนก้องไปทั่วทั้งหุบเขา ชายชุดขาวในผ้าเหลือง พระสงฆ์ผู้ชรารูปร่างผอมบาง ถูกดันลงกับพื้นดิน ที่เต็มไปด้วยฝุ่นโคลนเหล็กเย็นเฉียบของโซ่ตรวนถูกสวมเข้าที่ข้อมือเสียงกระทบกันของโซ่ดังกริ๊งกริ๊งราวกับตอกย้ำถึงชะตากรรมอันเลวร้าย พระชรานั้นน้ำตาไหลอาบแก้มเสียงร้องไห้สะอื้นสั่นสะเทือนหัวใจคนที่ได้ยิน โยมข้าไม่ได้ทำผิดทำไมต้องทำกับข้าเช่นนี้ แต่ตำรวจกลับตะคอกเสียงดังยิ่งกว่าเดิม เงียบ หลวงพ่อข้อหาของท่านใหญ่หลวงนักอย่าคิดว่าผ้าเหลืองจะช่วยให้รอดพ้นกฎหมายได้ ชาวบ้านที่บังเอิญผ่านมาต่างพากันหยุดดู ด้วยความตกตะลึงเสียงซุบซิบดังขึ้นอย่างไม่ขาดสาย บางคนไม่กล้าพูดบางคนส่ายหน้าบางคนถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความสงสาร ภาพพระผู้เฒ่าที่เคยเป็นศูนย์รวมจิตใจของหมู่บ้าน ถูกตรวนมือและตวาดใส่ราวกับอาชญากรทำให้บรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยความอึดอัด และในจังหวะที่ตำรวจพยายามลากพระสงฆ์ขึ้นยานพาหนะอยู่นั้น พื้นดินก็สั่นสะเทือนเบาๆเสียงกึกก้องดังมาจากลึกในป่า ปังปังปัง ทุกสายตาหันไปยังทิศทางเดียวกัน เสียงอะไรน่าตำรวจบางคนเริ่มเหลียวมองด้วยความกังวล แล้วเงาขนาดมหึมาก็ค่อยๆปรากฏขึ้นท่ามกลางแสงแดดที่ลอดผ่านต้นไม้ ช้างเผือกตัวใหญ่สง่างามก้าวออกมาจากแนวไม้หนาทึบ งวงยาวแกว่งไปมาดวงตาทอแสงวาววับที่ชวนให้ผู้คนขนลุก ชาวบ้านบางคนถึงกับกรีดร้อง ช้างเผือก ปาฏิหาริย์เป็นไปได้ยังไงกัน พระสงฆ์ที่กำลังร้องไห้ค่อยๆเงยหน้ามองน้ำตายังไหลพราก เจ้าป่าเจ้าเขาได้โปรดเมตตา เสียงโซ่ตรวนยังคงดังอยู่แต่ทันใดนั้น ช้างเผือกได้หยุดยืนตรงหน้าพระสงฆ์แล้วทำสิ่งที่ทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ มันทรุดกายลงช้าๆงวงกวาดดินและหมอบกราบต่อหน้าพระผู้ชรา เสียงโซ่เหล็กกระทบพื้นหินยังคงดังก้องในป่าลึก พระสงฆ์รูปนั้นก้าวเดินอย่างเชื่องช้าแต่ละก้าวเหมือนถูกฉุดลากด้วยความเจ็บปวด ทั้งร่างกายและจิตใจดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแต่ริมฝีปากกลับสวดมนต์เบาๆไม่หยุดเหมือนกับว่ากำลังภาวนาเพื่อความเมตตาต่อทุกชีวิตแม้กระทั่งคนที่กำลังจับกุมท่านอยู่ก็ตาม ตำรวจหนุ่มที่ตวาดใส่พระเมื่อครู่ยังเดินนำอยู่ข้างหน้า เขามีสีหน้าตึงเครียดแต่เบื้องหลังแววตานั้นกลับมีความสับสนบางอย่างเขาไม่ได้อยากตะโกนใส่พระแต่เพราะได้รับคำสั่งอย่างเคร่งครัดจากเบื้องบนและไม่อาจละเมิดได้ทุกคำพูดทุกการกระทำล้วนเป็นเหมือนพันธนาการที่บีบหัวใจเขาเอง ทันใดนั้นเสียงใบไม้ไหวดังกรอบแกรบมาจากลึกในป่าบรรยากาศเงียบสงัดก่อนที่เสียงแผ่วเบาเหมือนการก้าวเดินของสัตว์ใหญ่ จะดังขึ้นทีละน้อย ทีละน้อย ฝูงชาวบ้านที่ตามมาด้วยความอยากรู้เริ่มหันมองรอบตัวด้วยความตกใจบางคนรีบกุมมือสวดมนต์ด้วยความกลัวขณะที่บางคนกลับตะโกนเรียกให้หยุดขบวน หยุดก่อน เสียงนี้ไม่ใช่สัตว์ป่าธรรมดาแน่ๆ แล้วทุกสายตาก็ต้องเบิกกว้างเมื่อร่างใหญ่ สีขาวนวลค่อยๆ ปรากฏขึ้นจากเงามืดของต้นไม้มันคือช้างเผือก ที่ไม่เคยมีใครได้พบเห็นใกล้ชิด ขนาดนี้มาก่อนงวงยาวค่อยๆ แกว่งช้าๆ แววตาของมันสงบนิ่งแต่เปี่ยมด้วยพลังเหมือนกับมองทะลุไปถึงหัวใจของทุกคน ตำรวจหนุ่มถึงกับชะงักก้าวเหงื่อไหลเต็มใบหน้าเขายกปืนขึ้น โดยสัญชาตญาณแต่ชาวบ้านหลายคนรีบร้องห้ามเสียงดัง อย่ายิง มันคือช้างเผือก มันศักดิ์สิทธิ์ พระสงฆ์ที่ถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนหยุดเดินเช่นกันน้ำตายังคงไหลอาบแก้มท่านค่อยๆ ยกมือขึ้นประนมไหว้แม้มือจะสั่นไหว ด้วยความเจ็บปวดจากโซ่แต่หัวใจกลับสงบอย่างประหลาด แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ช้างเผือกย่อตัวลงช้าๆคุกเข่าลงกับพื้นกราบต่อหน้าพระสงฆ์รูปนั้น เสียงร้องอุทานดังสนั่นไปทั่วทั้งป่าชาวบ้านหลายคนถึงกับทรุดลงกับพื้นร้องไห้ด้วยความศรัทธาแม้แต่ตำรวจที่แข็งกร้าวที่สุด ยังต้องถอยหลังหนึ่งก้าวด้วยความตกใจ พระสงฆ์รูปนั้นสะอื้นไห้แต่ดวงตาเต็มไปด้วยแสงแห่งเมตตา และความสงบท่านไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่ก้มลงหลับตาน้ำตาไหลริน พร้อมกับเสียงสวดที่ดังขึ้นในป่าลึก เสียงนั้นก้องกังวานประหนึ่งคลื่นน้ำที่แผ่ขยายไปทั่ว ขบวนตำรวจสั่นคลอนความจริงที่ถูกปิดบัง เริ่มแผ่วกระซิบออกมาเหมือนสายลมในป่า เสียงเหล็กเสียดสีกับโซ่ตรวนดังก้องแก้งก้องกังวานไปทั่วป่าเขียวขจีความเย็นชื้นของผืนดินอาจทำให้ทุกย่างก้าวของพระสงฆ์ผู้ถูกพันธนาการเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่ยิ่งกว่านั้น คือเสียงสะอื้นที่หลุดออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ พระรูปนั้นน้ำตาไหลพรากลงอาบแก้มเหมือนแม่น้ำเล็กๆ ที่ผุดจากใจกลางภูเขา แต่เป็นแม่น้ำแห่งความทุกข์ที่ไม่มีใครในที่นั้นอยากเห็น ตำรวจสองสามนายที่คุมตัวท่าน เดินไปข้างหน้าอย่างแข็งกร้าวคนหนึ่งหันกลับมาตะคอกเสียงดัง หยุดร้องเสียที พระอะไรร้องไห้เหมือนเด็กไม่มีศักดิ์ศรีเลยหรือยังไง คำพูดนั้นเหมือนคมดาบกรีดลึกลงในหัวใจของคนฟังเสียงสะท้อนของการตะคอกดังไปถึงเหล่าชาวบ้านที่แอบตามมาดูห่างๆ ในความเงียบงันทุกสายตาสั่นไหว ไปกับภาพพระผู้สูงวัยกำลังถูกลากไปบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยดินโคลน บางคนเริ่มปิดปากกลั้นน้ำตาบางคนยกมือไหว้ท่าน เงียบๆในความมืดราวกับกำลังอธิษฐานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้น กลางเสียงโซ่ที่กระทบกันอยู่เนืองๆทันใดนั้นเสียงตึง ตึง ตึง ของพื้นป่าดังก้องสะเทือนเลื่อนลั่นมาแต่ไกลมันไม่ใช่เสียงกลองไม่ใช่เสียงคนเดินแต่เป็นเสียงที่ทำให้ทุกชีวิตในป่าหยุดหายใจ ฝูงช้างกำลังเดินตรงเข้ามานำหน้า โดยช้างเผือกตัวใหญ่งดงามราวกับเทพเจ้าส่งมา ดวงตาของมันจับจ้องไปที่พระสงฆ์ซึ่งอยู่ในโซ่ตรวนเหมือนมีพลังลึกลับบางอย่างเชื่อมโยงกัน ตำรวจที่คุมตัวถึงกับชะงักบางคนยกปืนขึ้น แต่ก่อนที่จะทันทำอะไรช้างเผือกได้ส่งเสียงกัมปนาทดังก้องไปทั่วหุบเขาราวกับประกาศให้ผืนป่าทั้งหมดสั่นสะเทือน จากนั้นมันคุกเข่าลงช้าๆ งวงใหญ่แตะลงกับพื้นหญ้าดวงตาขนาดมหึมาเอ่อคลอไปด้วยแววแห่งความสงสารและความเคารพ ภาพนั้นทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ ตำรวจที่เพิ่งตะคอกใส่พระเมื่อครู่ยืนแข็งทื่อไปทั้งตัวเหงื่อไหลอาบหลังเขาไม่กล้าขยับไม่กล้าแม้แต่จะหันหน้าหนีเพราะช้างเผือกตัวนั้น มันไม่ได้มองใครเลยนอกจากพระในโซ่ตรวน พระสงฆ์สะอื้นเบาๆพนมมือไหว้ช้างเผือกน้ำตาไหลอาบแก้มอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพราะความทุกข์แต่เป็นเพราะความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ แล้วทันใดนั้น ช้างเผือกยกงวงขึ้นสูงฟาดลงกับพื้นปึง ราวกับส่งสัญญาณไปยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าบรรยากาศโดยรอบเปลี่ยนไปทันทีเสียงนกเงียบลงลมสงบลงมีเพียงหัวใจของผู้คนที่เต้นแรงจนแทบทะลุออกมา ป่าทั้งป่าเหมือนจะร่วมรับรู้ว่ามีบางสิ่งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ที่จะเปลี่ยนทุกชีวิตไปตลอดกาล เสียงกุญแจโซ่เหล็กที่กระทบกันดังกริ้งกรางไปทั่วลานหญ้าพระภิกษุในโซ่ตรวนยืนอยู่ท่ามกลางสายตาของตำรวจและชาวบ้านใบหน้าของท่านซีดขาวน้ำตายังไหลอาบแก้มขณะที่ตำรวจผู้ควบคุมตะโกนออกมาอีกครั้งด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว อย่ามาอ้างศาสนาวันนี้ไม่มีใครช่วยท่านได้แล้ว บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดชาวบ้านบางคนเริ่มสั่นสะท้านหลายคนปิดปากตัวเองด้วยมือน้ำตาไหลเงียบๆเพราะไม่กล้าขัดคำสั่งตำรวจแต่หัวใจกลับเจ็บปวดกับภาพตรงหน้า ทันใดนั้นเสียงครืนครืนของพื้นดินสั่นสะเทือนดังขึ้นจากป่าลึกผู้คนหันขวับไปมองพร้อมกันสายตาของทุกคนเบิกกว้างเมื่อช้างเผือกตัวใหญ่สง่างามดวงตาฉายแววเศร้าและสงบกำลังเดินออกมาจากแนวต้นไม้ใหญ่ทีละก้าวช้าแต่มั่นคง ช้างเผือกเสียงชาวบ้านร้องขึ้นด้วยความตกตะลึง ร่างมหึมาของช้างสะท้อนแสงแดดยามบ่ายจนดูราวกับมีออร่าเปล่งประกายออกมาบรรยากาศพลันเปลี่ยนไปจากความกดดันกลายเป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่ยากจะบรรยาย ตำรวจที่กำลังถือโซ่ตรวนอยู่ถึงกับถอยหลังไปสองก้าวเหงื่อซึมออกมาที่หน้าผากเขายกปืนขึ้นอย่างสั่นคลอนแต่ก็ไม่กล้ายกเล็งตรงๆช้างเผือกเดินเข้าใกล้พระภิกษุที่กำลังร้องไห้ก่อนจะหยุดอยู่ตรงหน้าแล้วจู่ๆก็คุกเข่าลงช้าๆจนพื้นดินสะเทือนเสียงครืนดังสะท้อนก้องไปทั้งลานป่า ช้างก้มศีรษะลงต่ำหมอบกราบต่อหน้าพระภิกษุที่อยู่ในโซ่ตรวน ภาพนั้นเหมือนภาพวาดในตำนานที่มีชีวิตจริงทุกคนในที่นั้นนิ่งเงียบไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่เสียงลมหายใจก็แทบจะหยุดลง พระภิกษุสะอื้นเบาๆสายตาแดงก่ำมองช้างเผือกก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่วแม้สัตว์ใหญ่ ยังรู้จักศรัทธาแล้วเหตุใดมนุษย์จึงไร้เมตตา คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจของทุกคนเสียงกระซิบดังขึ้นในฝูงชนหลายคนเริ่มร้องไห้หลายคนยกมือขึ้นไหว้โดยไม่รู้ตัว ตำรวจหนุ่มคนหนึ่งในชุดเครื่องแบบไม่อาจทนต่อภาพนี้ได้อีกเขาค่อยๆลดปืนลงสีหน้าเต็มไปด้วยความสับสนและสั่นคลอนเขากระซิบกับเพื่อนร่วมงานว่านี่มัน ปาฏิหาริย์แท้ๆเรากำลังทำสิ่งที่ผิดหรือเปล่า แต่หัวหน้าตำรวจกลับกัดฟันแน่นพยายามตะโกนข่มความกลัวในใจอย่าหลงเชื่อภาพลวงตาช้างก็คือสัตว์อย่าไปศรัทธามัน ทว่าทันใดนั้นเองช้างเผือกเงยหน้าขึ้นส่งเสียงคำรามยาวปู้วอวูกึกก้องไปทั่วหุบเขาใบไม้สั่นไหวร่วงหล่นเหมือนพายุโหมกระหน่ำเสียงสะท้อนของมันทำเอาแม้แต่หัวหน้าตำรวจยังตัวสั่นมือที่จับปืนอยู่ถึงกับหลุดสั่นไหว บรรยากาศในป่าขณะนั้นไม่มีใครปฏิเสธได้เลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา นี่คือสัญญาณจากธรรมชาติ นี่คือคำประกาศแห่งศรัทธา และนี่คือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีใครในป่าทั้งป่าจะลืมเลือนได้ตลอดชีวิต เสียงร้องไห้ของพระยังดังสะท้อนก้องในป่าลึกแม้จะถูกโซ่ตรวนพันธนาการไว้แต่ดวงตาของท่านยังเต็มไปด้วยเมตตาและศรัทธาไม่ใช่ความเกลียดชังแม้แต่น้อยตำรวจหลายคนที่เคยตะโกนด่าท่านเริ่มลดเสียงลงอย่างไม่รู้ตัวราวกับถูกความศักดิ์สิทธิ์บางอย่างห่อหุ้มเอาไว้ ทำไมทั้งๆที่ถูกใส่กุญแจถูกทำร้ายแต่ท่านยังยกมือไหว้พวกเราอยู่ นายตำรวจคนหนึ่งถามในใจเขาไม่กล้าพูดออกมาแต่สายตาของเขาเริ่มสั่นไหว ทันใดนั้นเสียงกึกก้องดังขึ้นจากเบื้องลึกของป่าเสียงฝีเท้าช้างเผือกที่หมอบกราบพระตั้งแต่ต้นเรื่องกำลังค่อยๆเดินเข้ามาอีกครั้งคราวนี้มันไม่ได้มากับความโกรธหรือเสียงร้องคำรามแต่กลับเดินอย่างสงบงวงยกขึ้นสูงราวกับกำลังแสดงการปกป้อง ชาวบ้านที่ติดตามมายืนมองด้วยความตื่นตระหนกปนศรัทธาทุกคนพากันนั่งลงกับพื้นปากสวดมนต์เบาๆน้ำตาคลอหลายคนพนมมือขึ้นไหว้ทั้งพระและช้างเผือก สาธุปาฏิหาริย์แท้ๆเสียงชาวบ้านดังขึ้นพร้อมกัน ตำรวจนายใหญ่ที่ถืออำนาจออกหมายจับพระยืนแข็งราวกับถูกตรึงเขากัดฟันแน่นมือที่ถือเอกสารสั่นไม่หยุดแต่สายตาไม่กล้าสบกับดวงตาของพระหรือแม้แต่สัตว์ใหญ่ตรงหน้า พระเอ่ยด้วยเสียงอ่อนโยนแม้จะเหนื่อยและน้ำตานองหน้า สิ่งที่พวกท่านทำไม่ใช่เพื่อข้าแต่เพื่อความถูกต้องหากท่านเชื่อในกฎก็จงทำไปแต่ขออย่าทำด้วยความเกลียดชัง คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจตำรวจทุกคนหลายคนหันหน้าหนีเพราะไม่อาจทนมองแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตาของพระ ทันใดนั้นเสียงร้องไห้ของเด็กเล็กดังแทรกขึ้นมา เด็กชายชาวบ้านคนหนึ่งวิ่งฝ่าฝูงชนออกมาโผล่เข้ากอดพระแม้จะมีโซ่ตรวนพันธนาการไว้ อย่าพาพระอาจารย์ไปเลยครับท่านไม่เคยทำร้ายใครเลย ตำรวจที่พยายามจะดึงเด็กออกไปกลับชะงักงันน้ำตาเริ่มไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว บรรยากาศในป่าลึกตอนนั้นกลายเป็นเหมือนเวทีพิพากษาแห่งศรัทธาและความเมตตาเสียงสวดมนต์จากชาวบ้านก้องไปทั่วป่าเสียงสะอื้นของเด็กและเสียงก้าวเดินสงบๆของช้างเผือกทำให้ตำรวจทุกนายไม่อาจขยับไปข้างหน้าได้อีก ตำรวจนายใหญ่ค่อยๆลดมือลงเขามองเอกสารหมายจับในมือก่อนที่กระดาษนั้นจะหล่นลงพื้นโดยไม่รู้ตัว เขาหันไปมองพระน้ำเสียงสั่นเครือ หลวงพ่อท่านมีความลับอะไรทำไมแม้แต่สัตว์ใหญ่ยังยอมหมอบกราบให้เช่นนี้ ทุกสายตาจับจ้องพระเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบว่า ความลับไม่ใช่สิ่งที่ข้าจะเปิดเผยแต่ทุกสิ่งอยู่ในใจของท่าน หากท่านยังทำตามความโกรธท่านจะเห็นแต่ความมืดแต่หากท่านปล่อยใจให้เมตตาท่านจะเห็นป่าแห่งนี้เปลี่ยนไป คำพูดนั้นทำให้ตำรวจนายใหญ่ถึงกับทรุดลงนั่งกลางป่าน้ำตาไหลพรากออกมาไม่อายใครเลยสักคน หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมตอนนี้บรรยากาศกำลังเข้มข้นมาก พระที่ถูกใส่ ตรวนกลับไม่แสดงความโกรธแต่กลับแสดงเมตตาจนตำรวจเริ่มหวั่นไหวช้างเผือกก็เข้ามาเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ทำให้ความขัดแย้งค่อยๆพลิกเป็นการเปิดใจ เสียงโซ่ตรวนที่กระทบกับพื้นดินดังกรุ้งกริ้งไปตามทางเดินกลางป่าพระสงฆ์รูปนั้น ถูกตำรวจสองนายลากไปอย่างแข็งกร้าวเหงื่อไหลลงใบหน้าเสียงสะอื้นยังไม่หยุดแม้จะพยายามบอกความจริงแต่ไม่มีใครฟังเสียงปืนเสียงวิทยุตำรวจและคำสั่งที่ดังเข้มแข็งกลบเสียงร้องไห้ของพระจนหมด ระหว่างทางชาวบ้านที่วิ่งตามมาก็เริ่มตะโกนถาม หลวงพ่อผิดอะไร ทำไมต้องทำแบบนี้ แต่ตำรวจกลับตวาดสวนกลับไปว่า อย่ายุ่ง ใครขัดขืนจะถูกจับเพิ่ม ความโกรธปะปนกับความสับสนทำให้บรรยากาศตึงเครียดทุกคนในหมู่บ้านที่เคารพหลวงพ่อต่างรู้สึก เหมือนหัวใจถูกบีบรัดเมื่อเห็นภาพพระที่พวกเขาศรัทธาถูกลากด้วยโซ่ตรวนเหมือนนักโทษร้ายแรง ทันใดนั้นเสียงก้องสนั่นก็เกิดขึ้น ปึง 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 พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหวเสียงต้นไม้หักดังตามมานกกาที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้บินหนีอย่างตื่นตระหนก เสียงอะไร ตำรวจนายหนึ่งร้องขึ้นพลางชี้ปืนไปทางป่า ทุกคนหันไปทางเดียวกันแล้วสิ่งที่เห็นก็ทำให้เลือดในกายแทบหยุดไหล ช้างเผือกตัวใหญ่โผล่ออกมาจากแนวป่าลึกงาโค้งยาวสีขาวสว่างราวกับแสงจันทร์ดวงตาเต็มไปด้วยประกายแปลกประหลาด ไม่ใช่เพียงแค่สัตว์ป่าแต่เต็มไปด้วยอำนาจ และพลังที่เกินมนุษย์จะอธิบาย พระที่ถูกตรวนเห็นภาพนั้นน้ำตาไหลพรากลงมามากกว่าเดิมท่านพึมพำเสียงสั่น สาธุปาฏิหาริย์แท้จริง ช้างเผือกเดินช้าๆเข้ามาใกล้เหยียบย่ำพื้นดิน จนฝุ่นลอยขึ้นเสียงหายใจแรงดังก้องราวกับสายลมพายุตำรวจทั้งหลายรีบยกปืนขึ้น เตรียมยิงแต่ชาวบ้านต่างกรีดร้องห้าม อย่า นั่นช้างเผือก ห้ามทำร้ายเด็ดขาด ขณะที่ความตึงเครียดพุ่งสูงสุดสิ่งที่เกิดขึ้น ต่อมากลับทำให้ทุกคนอ้าปากค้าง ช้างเผือกไม่ได้ทำร้ายไม่ได้พุ่งชนตำรวจ ไม่ได้ส่งเสียงเกรี้ยวกราดแต่มันกลับคุกเข่า ลงต่อหน้าพระที่ถูกตรวน เสียงโซ่ที่พันข้อมือพระกระทบกันเบาๆขณะที่ท่านยกมือไหว้ ด้วยน้ำตาไหลรินช้างเผือกโน้มศีรษะลงกับพื้นราวกับกำลังกราบบังคม โอ้ยตายแล้ว มันหมอบกราบพระ เสียงชาวบ้านสั่นเครือไปทั้งป่า ตำรวจที่จับพระอยู่ถึงกับมือสั่นปืนหลุดเกือบตกพื้นความเชื่อมั่นแข็งแกร่ง ที่มีอยู่เมื่อครู่กลับสั่นคลอนทันทีเหงื่อซึมเต็มหน้าผากเขาหันมามองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว ภาพนั้นเหมือนเป็นสัญญาณจากสวรรค์ชาวบ้านหลายคนถึงกับทรุดตัวลงกราบไปกับพื้นร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความศรัทธาบางคนตะโกนว่า นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระไม่ได้ผิด พระคือผู้บริสุทธิ์ ป่าอันมืดมนกลับเต็มไปด้วยเสียงสวดมนต์ของผู้คนที่ดังขึ้นเอง โดยไม่ได้นัดหมายเสียงสะท้อนก้องไปทั่วทั้งหุบเขา ตำรวจพยายามยังฝืนใจจะลากพระต่อไปแต่ทันใดนั้น ช้างเผือกเงยหัวขึ้น ส่งเสียงร้องคำรามดังก้องราวกับฟ้าผ่าต้นไม้สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงใบไม้ปลิวว่อนทั่วทั้งป่าราวกับจะเตือนว่า ถ้ายังฝืนจะเกิดสิ่งที่ไม่มีใครอยากเผชิญ บรรยากาศระหว่างมนุษย์กับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ถึงจุดแตกหักทุกสายตาจ้องไปที่ตำรวจว่าพวกเขาจะตัดสินใจอย่างไร คืนวันนั้นความเงียบในหมู่บ้านถูกกลบด้วยเสียงลมพัดวิววิวและเสียงหมาเห่าไม่ขาดสาย ชาวบ้านหลายคนไม่กล้านอนต่างจับกลุ่มกันที่ลานกว้างหน้าวัด เพราะยังคงหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนถึงกับสะดุ้งอีกครั้งก็คือ เสียงครืดดดครืดดดของโลงศพที่ถูกลากไปมาตรงศาลาเก็บศพทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้เลยแม้แต่คนเดียว พระลูกวัดรีบวิ่งออกมาดูแต่เมื่อไปถึงกลับพบว่าโลงถูกวางนิ่งอยู่กับที่ไม่มีร่องรอยใดๆว่ามีคนลากมาก่อน ชาวบ้านบางคนเริ่มร่ำไห้บางคนก้มกราบลงกับพื้น เพราะเชื่อว่านี่คือการกลับมาของวิญญาณพระเถระผู้ถูกจับ ไม่กี่อึดใจต่อมา เสียงสวดมนต์แผ่วเบาก็ดังขึ้นมาจากในศาลาทั้งที่ไม่มีใครกำลังสวดอยู่เลย เสียงนั้นชัดเจนราวกับพระหลายสิบรูปกำลังร่วมกันสวด บทสวดพระอภิธรรม เด็กน้อยที่เคยเห็นเงาดำวันก่อนกรีดร้องออกมาแล้วพูดว่า หนูเห็นแล้ว หลวงพ่อท่านนั่งอยู่ตรงนั้น ท่านกำลังร้องไห้ ผู้ใหญ่บ้านที่เดิมไม่เชื่อเรื่องผีถึงกับตัวสั่น รีบตะโกนบอกให้ทุกคนกลับบ้านแต่ไม่มีใครกล้าขยับ จู่ๆลมแรงก็พัดจนโคมไฟล้มระเนระนาดแสงไฟดับพรึบทั้งวัดเหลือเพียงแสงจันทร์สีซีดส่องลงมาที่โลงศพนั้นโดยตรง ในเงามืดทุกคนเห็นเหมือนกัน เงาร่างของพระเถระกำลังนั่งพนมมืออยู่บนโลงใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาแต่ดวงตากลับจ้องตรงไปที่ทุกคนเหมือนกำลังจะบอกอะไรบางอย่าง บรรยากาศตึงเครียดจนแทบหยุดหายใจ ชาวบ้านบางคนเริ่มตะโกนว่า เราต้องฟังท่าน ท่านกำลังเตือนพวกเรา ในขณะที่บางคนร้องไห้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครอง ความเงียบชั่วขณะเหมือนหยุดเวลาก่อนที่เสียงสะอื้นนั้นจะค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเย็นเยือก หัวเราะที่ไม่ใช่ของมนุษย์แต่เหมือนมาจากใต้ดินลึกลงไปใต้ศาลา ทันใดนั้นพื้นตรงที่ตั้งโลงศพก็สั่นสะเทือนเล็กน้อย ทุกคนต่างพากันกรีดร้องรีบวิ่งหนีออกจากศาลาทิ้งไว้เพียงโลงที่ยังคงวางอยู่ตรงกลาง พร้อมเงาร่างของพระที่ค่อยๆเลือนหายไป คืนนี้ไม่มีใครในหมู่บ้านหลับได้อีกต่อไปทุกคน เริ่มเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าลึกลับธรรมดาแต่คือความจริงอันน่าสยดสยองที่กำลังจะเปิดเผยในไม่ช้า เสียงอื้ออึงของชาวบ้านค่อยๆ สงบลง หลังจากตำรวจสามารถควบคุมสถานการณ์ได้หลวงพ่อสมภพที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้ถูกนำกลับมานั่งอยู่ตรงกลางศาลาวัดสีหน้าท่านเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความโศกเศร้า เด็กหญิงแป้งที่ยืนอยู่ข้างๆตำรวจคนหนึ่งร้องไห้ไม่หยุดเธอเอ่ยเสียงสั่น หลวงพ่อไม่ได้ผิดจริงๆ ใช่ไหมคะหนูเชื่อหลวงพ่อ ตำรวจหัวหน้าคดีถอนหายใจยาวก่อนหยิบซองเอกสารปึกใหญ่ ขึ้นมาเขาเปิดให้ชาวบ้านทุกคนดูภายในซองคือเอกสารสัญญาและหลักฐานการทุจริตที่แท้จริง ทุกคนหลักฐานทั้งหมดนี้ชี้ไปที่คนเดียวคือผู้ใหญ่บ้านกับพวกนายทุนที่สมคบคิดกัน ทันทีที่พูดจบเสียงฮือฮาก็ดังขึ้นอีกครั้งหลายคนเบิกตากว้าง เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาพวกเขาถูกปั่นหัวให้เชื่อว่าหลวงพ่อคือผู้ร้าย ผู้ใหญ่บ้านที่ยืนตัวสั่นหน้าซีดรีบปฏิเสธ ไม่ใช่ข้าหลวงพ่อมันสมรู้ร่วมคิดต่างหาก แต่ตำรวจอีกนายเดินเข้ามาพร้อมกับเสียงอัดจากเครื่องบันทึกเล็กๆ ที่เด็กหญิงแป้งเคยซ่อนเอาไว้ ในศาลาวัดเสียงในเครื่องคือเสียงผู้ใหญ่บ้านกำลังคุยกับนายทุน เอ็งไม่ต้องห่วงเดี๋ยวข้าจะโบยความผิดทั้งหมดให้พระเฮกพวกชาวบ้านมันโง่เดี๋ยวก็เชื่อเอง เสียงนั้นทำให้ทุกคนถึงกับเงียบกริบก่อน จะค่อยๆหันไปมองผู้ใหญ่บ้านด้วยสายตาโกรธแค้น ชาวบ้านบางคนตะโกนขึ้น ที่แท้มันคือความจริง หลวงพ่อโดนใส่ร้ายมาตลอด บรรยากาศในวัดเปลี่ยนไปทันทีจากความสงสัยกลายเป็นความสำนึกผิดและความอับอาย หลวงพ่อสมภพที่นั่งอยู่เงยหน้าขึ้นน้ำตาคลอเบ้าแต่ก็ยังกล่าวด้วยเสียงสงบ อาตมาไม่โกรธใครทั้งนั้นความจริงย่อมเปิดเผยได้เองในที่สุด ขอเพียงให้ทุกคนจำไว้ว่าความโลภและความหลงจะทำลายใจเราได้มากกว่าสิ่งใดๆ ชาวบ้านหลายคนพากันร้องไห้บ้างคุกเข่าลงขอขมาหลายคนเอามือกุมอกด้วยความรู้สึกผิด ตำรวจจึงประกาศเสียงดัง ตั้งแต่วันนี้ไปหลวงพ่อพ้นข้อกล่าวหาทุกประการ ส่วนผู้ใหญ่บ้านกับพวกจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย เสียงโห่ร้องแสดงความยินดีดังสนั่นไปทั่ววัดเด็กหญิงแป้งรีบวิ่งเข้ามากอดหลวงพ่อแน่น ฮ่าฮ่าหนูดีใจที่ทุกคนรู้ความจริงแล้วค่ะ หลวงพ่อยิ้มบางๆลูบศีรษะเธอ เพราะความกล้าหาญของโยมเล็กๆอย่างเจ้านี่แหละที่ช่วยเปิดโปงความจริง บรรยากาศสุดท้ายเต็มไปด้วยทั้งน้ำตาและรอยยิ้มวัดที่เคยปกคลุม ด้วยความมืดมนกลับสว่างไสวอีกครั้ง แต่ในใจของทุกคนยังคงสั่นสะเทือน เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของพระหรือผู้ใหญ่บ้าน แต่เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของทั้งหมู่บ้านว่าความจริงแม้จะถูกซ่อนเร้นไว้นานเพียงใด สุดท้ายก็ไม่อาจปกปิดได้ตลอดไป